จำได้ไหม เดียร์ สงครามนางงาม ชีวิตล่าสุดออกเรือนเป็นเจ้าสาวแล้ว ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าสาวป้ายแดงคนสวย หงษ์หยกพรพรรณ หรือที่หลายคนรู้จักเธอในบทบาทของเดีย ละครสงครามนางงามนั่นเองค่ะ ซึ่งล่าสุดหงษ์หยกได้ควงแขนไปแฟนหนุ่มนอกวงการเข้าพิธีแต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่ามกลางเพื่อนคนสนิททั้งในและนอกวงการ ตบเท้าเข้าร่วมแสดงความยินดีกันมากมาย โดยเฉพาะเหล่าแก๊งสงครามนางงาม อาทิ กรุ๊ปธมิตา รับบทเป็นใบข้าว แบมเปรมิน รับบทริบบิน และมิมรัตนาพร รับบทลูกว่า ก็มาด้วยเช่นกัน ทั้งนี้เจ้าสาวหงษ์หยกก็ได้มีการโพสต์ ไอ จี ด้วยว่า กราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ที่สละเวลามางานของเราสองคน ผิดพลาดประการใดต้องขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แฮชแท็ก เพราะทุกคนคือคนสำคัญ แฮชแท็ก ดีใจที่ได้พบทุกท่าน อาจจะทักไม่หมด เห็นไม่ครบ แต่กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ